สวัสดีครับ ผมทองดีบุตรวงศ์ครูเกษียณอายุราชการ วันนี้ ผมมีคลิป ความรู้เกี่ยวกับการ ไล่ วงจร ระบบไฟเลี้ยว ครับ เนื่องจาก อุปกรณ์ไฟเลี้ยวชำรุดนะครับ อันนี้ ผมจะลองเปิด ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้ว นะครับ เปิดไฟเลี้ยว ครับ ปรากฏว่าไฟเลี้ยวค้าง นะครับอันนี้ผมเปิด ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวค้างเปิดไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับอีกด้านซ้ายไม่กระพริบ นะครับไฟเลี้ยวค้าง นะครับ อันนี้ ผมก็จะมาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบการทำงาน และก็ไล่วงจรของระบบไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ วงจรไฟเลี้ยว วงจรไฟเลี้ยวครับ วงจรไฟเลี้ยวก็เริ่มตั้งแต่ สายสีแดง สายสีแดงอันนี้มาจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้แบตเตอรี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งขวา ครับของรถ ครับ เนี่ยจากแบตเตอรี่ก็โยงมา ผ่านฟิวส์ นะครับผ่านฟิวส์เนี่ยสายสีแดง สายมาจากแบตเตอรี่ ผ่านฟิวส์ แล้วก็โยงไปที่สวิตช์กุญแจ โยงไปที่สวิตช์กุญแจ ครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจครับอันนี้ผมเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะออกเป็นสายสีดำ นะครับเนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว ไฟก็จะออกวิ่งออกมา เป็นสายสีดำ สายสีดำ ครับ เนี่ย สายสีดำ เนี่ย สายสีดำ เนี่ยอันนี้คือสายที่มาจากสวิตช์กุญแจเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ ผมจะเริ่มใหม่นะครับจุดเริ่มต้นคือไฟสายสีแดง ไฟสายสีแดงอันนี้มาจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ นะครับ มีไฟนะครับผ่านฟิวส์ไปยังสวิตช์กุญแจ นะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟก็จะเปลี่ยน เนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายสีดำ ครับ สายสีดำเป็นสายเมน นะครับ วิ่งโยงมาที่รีเลย์สวิตช์เนี่ยสายสีดำครับสายสีดำนี่มีไฟ นะครับ เข้ารีเลย์สวิตช์ นะสีดำไฟเข้าออก เนี่ย ไฟออกจากรีเลย์สวิตช์ ครับ ตามหลักไฟออกจากรีเลย์สวิตช์อันนี้จะต้องกระพริบ แต่อันนี้ ไฟจากรีเลย์สวิตช์ไม่กระพริบ ก็แสดงว่า รีเลย์สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ อันนี้ผมจะถอดเปลี่ยน รีเลย์สวิตช์ ครับ ถอดเปลี่ยนรีเลย์สวิตช์ อันนี้ผมถอดเปลี่ยนรีเลย์สวิตช์นะครับ ที่รีเลย์สวิตช์จะมีขั้ว B เนี่ย B แบตแสดงว่าไฟเข้า และมีขั้ว L ไฟออก นะครับ อันนี้ผมก็เอาสายสีดำซึ่งมีไฟ สายสีดำนะครับอันนี้ผมจะลองเช็คดูอันนี้ผมเปิดสวิตช์แล้ว ครับ เอาขั้วที่มีไฟเสียบเข้า ขั้วที่มีสัญลักษณ์ตัว B ไฟเข้า ไฟออกจากรีเลย์สวิตช์ตรงนี้ ครับเนี่ยไฟออกจากรีเลย์สวิตช์ตัวนี้ไฟจะต้องกระพริบ ครับ เนี่ย ไฟออกจากรีเลย์สวิตช์ ก็เป็นสายสีเทาอ่อนนะครับ สายสีเทาอ่อนเนี่ยตรงนี้ เราก็เสียบสายสีเทาอ่อนลงไป ครับ เนี่ยสายสีเทาอ่อนตรงนี้ เนี่ยไฟออกไฟสีสายสีเทา ก็จะวิ่งไปรอยัง ไฟสายสีเทา นะครับเนี่ยก็จะวิ่ง วิ่งไปตามสายเนี่ยวิ่งไปรอที่ ขั้วของ สวิตช์ ไฟเลี้ยว เนี่ยสวิตช์ไฟเลี้ยว ครับไฟไปรอตรงนี้สายสีเทาเทาอ่อนไปรอ ที่ขั้วสวิตช์ไฟเลี้ยวเมื่อเราเปิด สวิตช์ไฟเลี้ยวไปทาง สวิตช์ไฟเลี้ยวไปทางซ้ายมือ เนี่ย ไฟเลี้ยวก็จะติดครับ เปิดไปทางซ้าย เปิดไปทางซ้าย ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสายสี ส้ม ส้ม นะครับเนี่ยเป็นสายสีส้มก็วิ่งมาเป็นสายสีส้ม นะครับ เนี่ยอันนี้สายสีส้ม เนี่ยสายสีส้มไฟก็จะติดนะครับ สายสีส้ม ครับก็วิ่งไปยังหลอดไฟเลี้ยว ครับ สายสีส้มก็จะวิ่งไปยังหลอดไฟเลี้ยว หลอดไฟเลี้ยวนะครับที่หลอดไฟเลี้ยวนี้ก็จะมีอยู่สองสาย คือสายสีดำกับสายสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยสายสีน้ำเงินอันนี้ก็จะต่อกับสายสีส้มนะครับ ส่วนสายสีดำอีกเส้นหนึ่งก็จะต่อกับ กาวคือ ขั้วลบ เนี่ยสายสีดำก็จะต่อกับขั้วลบ ครับ เมื่อเราเลื่อนสวิตช์ไปทางขวามือขวา ครับเนี่ยอันนี้ ไฟก็จะออกมาเป็นสายสีฟ้านะครับสายสีฟ้านะครับ เนี่ยอันนี้คือสายสีฟ้านะครับเนี่ยสายสีฟ้า ครับ เนี่ยสายสีฟ้านะครับ เนี่ย อันนี้จากขั้วของ เนี่ยขั้วของไฟเลี้ยว เนี่ยมันก็จะมีสายอยู่สองสายคือสายสีดำกับสายสีน้ำเงิน สายสีน้ำเงินอันนี้เราก็ต่อกับ สายสีฟ้าซึ่งเป็นสายไฟ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับส่วนอีกสายหนึ่งที่เป็นสายดำสีดำก็ โยงเข้ากับสายดินนะครับ เนี่ยอันนี้ไฟก็จะติดนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือขั้วของสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยอันนี้หลักการทำงานของไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวด้านท้าย ด้านหลังรถ เนี่ยสายสีส้มอันนี้ สายสีส้มอันนี้ก็จะโยงไปยังท้ายรถ นะครับ สายสีฟ้าก็จะโยงไป โยงไปด้านหลังนะครับไปยังขั้วหลอดไฟในลักษณะเดียวกัน นะครับ เนี่ยเมื่อเราเปิดไฟไฟก็จะต้องติด เนี่ย อันนี้ด้านซ้ายมือ เนี่ยสายสีส้มส้มซ้าย นะครับ เนี่ย ส้มซ้ายสายสีส้มก็โยง มายังขั้วหลอดไฟนะครับ เนี่ย โยงไป ด้าน ซ้ายมือนะครับไฟก็หลอดไฟก็จะติด หลอดไฟเลี้ยวจะติดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เมื่อเราโยกสวิตช์ไปด้านขวามือ ไฟก็จะออกเป็นสายสีฟ้าอ่อนนะครับเนี่ย สายสีฟ้าอ่อนนี้ก็จะโยงมายังขั้วหลอดไฟ นะครับเนี่ย ไฟหน้า ไฟเลี้ยวด้านหน้าไฟเลี้ยวด้านหลังก็จะติดนะครับ เนี่ย อันนี้คือระบบการทำงาน ของไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยอันนี้เมื่อเราปิดไฟ ก็จะ หยุดการทำงานนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของระบบไฟเลี้ยว นะครับ โดยมีตัวรีเลย์นะครับ เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับระบบไฟเลี้ยวนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิป การไล่วงจรระบบไฟเลี้ยวแต่เพียงเท่านี้ ครับผมก็หวังว่า คลิปการไล่วงจรไฟเลี้ยวนี้คงจะมีประโยชน์ กับผู้สนใจนะครับ กับผู้ที่ใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ จะได้นำไปประยุกต์ใช้นะเพราะว่าระบบ การทำงานนะครับ ของ รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้วิธีการลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นก็สายไฟอาจจะแตกต่างจาก รถ Honda นะครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ ครับต่อผู้สนใจนะครับ หาก มีข้อคิดเห็น นะครับมีข้อคิดเห็น อย่างไรก็สามารถ นะครับ ให้คำ แนะนำหรือว่า มีปัญหาก็ สอบถามมาได้นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะติดตาม ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ